พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการพึ่งตนเองไม่ได้หมายความว่าต้องเห็นแก่ตัว หรือไม่ช่วยเหลือผู้อื่น ท่านตรัสว่า เมื่อเราพึ่งตนเองได้แล้ว เราจึงจะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างแท้จริง เพราะเรามีความเข้มแข็งภายใน มีปัญญา มีคุณธรรม การช่วยเหลือของเราจึงจะเป็นประโยชน์ เปรียบเหมือนคนที่ว่ายน้ำเก่ง จึงจะช่วยคนจมน้ำได้ แต่ถ้าตนเองยังว่ายน้ำไม่เป็น แล้วจะไปช่วยคนจมน้ำก็จะจมน้ำทั้งคู่ การที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราพึ่งตนเอง ไม่ใช่เพราะท่านไม่รักเรา หรือไม่สนใจเรา แต่เพราะท่านรักเรามาก จึงต้องการให้เราเติบโตขึ้น ต้องการให้เรามีความเข้มแข็งภายใน มีปัญญา มีคุณธรรม สามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง เมื่อเราพึ่งตนเองได้ เราจะได้รู้จักตนเองอย่างแท้จริง จะได้ใช้ปัญญาของตนเอง เพื่อการเติบโตทางจิตใจ และที่สำคัญที่สุด เราจะได้เรียนรู้ที่จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง สาธุ